เจริญพ่อสบายดียงพ่อยมแม่พ่ออ่องแม่ออกเมื่อทุกคนทุกท่านเมื่อนี้กาเป็นมือสันวันดีมือออกพันษาและกกาสีได้พาไปเวียนเทนเนาะโจแรงสบายดีเน่ตโจแรงสบายดีพ่ออ่องแม่ออกพ่อลุงแม่ป้าเมื่อนี้กาสีไปเวียนเทนอยู่เดินี่าดละเนาะกาพ่ออ่องแม่ออกกาสีได้ลงมาเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงพ่ออ่องแม่ออกพ่อลุงแม่ป้ายูพ่อยมแม่ ไปเวเียนทนหนึ่เดอ้อมือนี่นมมนเนี่ยสมานิ่งหาก็ไปก่อนแล้วจุดแรงกับโจบ้างที่ได้ไปทาลังกลับไปเบื้องไปสมเนาะเห่อไผ่ไล่เห่อไผ่ผเวเียนเทนละกะ็แห่เห่อไผ่ย่างเด้เนาะไปเบื้องนํากันเดอ้อบันนี้ส่งโควิดนี่สิเป็นนั่นเลยคนสิ่ร้ายบริสิน้อยกลับไปเบิ่งไปสมนุนกันได้เลยบันนี้ไปไปเบิ่งนุนกันเดอ้อ กำลังลงมาพินทินนะ,ะอ,อันนี้สมนินหอมแพงครับสบายดีเ่ยสบายดีหอครับเพดเพื่อน่ะไม่แน,น่นว่ายืนเห<ะ> <laughs> ยาะเตอน้อยนะสมนินคุณใสน,นะ I'm not going Ờ buổi đi buổi đi. Dạ, dạ. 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 lẽ mình chưa thấy hen bả số kembalisa <coughs> <coughs> ตังมยังยังธรรมโมปาติการานตัวจจยันตังตะเลสังวะลิตุงวะธัมนีเจียสัพพังสัพพธาตาเิสุปฏิติตังสาลิลิกะธาตุมหาโฆ โพธารูปังสกลังสทาวจจะสามนะสาเจวะวัรธานีติตะกาปะเญานีอาสานีนามณีตะพิสสะภาทาดวันตัมปะนาทั Sami mi Maya Katang Punyang ya tang sa mi na ti ta pang na tang mai hang ta ta pang sa tu sa tu sa tu sa mi phan ti ma di na ta va ta na kan tang sa pa Gracias la ตอนนี้ก็กำลังไว้ผ่าแล้วแต่ก็ได้ถาวายแต่ว่าพอทานเป็นผ่าเบ้าถาวายดอกไม้เนาะแต่ขั้นตอนต่อไปก็จะได้เวนเทียนนี่แหละ พ่อไม่ออกกะบเดน้อยกะได้ลงมาได้ผลกะอันนี้เจอน้อยเหากะได้กันสิได้สูตรอิติปิโสนะมันั่านกันเลยตอนนี้กําลังท่าพ่อไม่ออกกําลังลงมาอยู่ตอนพ่อไม่ออกกะกำลังย่างทยอยกันลงมาเนาะผู้ลงมาแล้วกะทันได้ไว้ผ้ากะผู้ยังไม่ทันได้มากะไม่ได้ทันไว้ผ้าแล้วมีแต่สิได้เวียนเทียนเลยนี่ทางผู้เท่า ก็สิได้เปลี่ยนทีวลวจะน้อยกันเนาะบ่งนำกันก่อนกำลังทยอยลงมามาโมธนาบุญนำเดอ้อที่ได้ได้สมภาพบรรยากาศเนะาะบรรยากาศในเมื่อนี่ลัลนบางก็เอาภาพบรรยากาศมาตอนพอุงแม่ป้าย่พ่อ,อยู่แม่ที่ไม่ได้

มากำลังจะได้เริ่มพิธีได้ไหมฮะฮะเอาเด้อเพื่านพีผ่านงานกันเนี่ไปตามระท่อน

สัมมาสัมพุทโธอิสาจลนสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุสสลหัมมาสาลาทิสาถาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจันนัสสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอะนุตตะโรปุริสทัาระสัาเทวะมนุสสานังภะคะวิ Pakawa Alaham Sama Samputo Samputo E โยเออปาลาสิตังบัลลังเกสีเสปัฏฐาวิบุคฺเเลอภิเสเกสภปุทฺธนํอกปโตสุนคตํสุมงฺคลํสุปพสํอิตํสุทโนสุมโหตุจสุนิทฺธํพมฺมาจริสุยาธมฺมํวาตํกมฺมํวาทาคินํปทาคินํ

อะไรตู้ไปใต้ได้ไหมอีดาได้แล้วลูกลานไปฝึนกับไฮเบิงไฮแย่งคุ้มคล้องมนถึงประเทศก็ได้แลวม่ได้เยเฮยเฮ้ยเฮยเฮ้ยเฮ้ย้ยเ้เฮยเฮยเฮ้เฮ้ยเฮเฮยเฮ้ยเ้เฮ้เฮยเฮเฮยเฮ้ยเเ้เป้ ตอนนี้ก็ได้สำเร็จนล้เนาะพอไม่ออกก็ได้ได้เวินทินกันแล้วแล้วก็ได้บูสมบูซาคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์กับกาบหลาเมือบ้านเมื่อล้วันนี้ก็ได้ขอกขอบเจอ ขอแม่ออกคุณลุงแม่ป้าที่ที่ตามครับสมบงคิดจะบ้างเนาะแต่ต้นจนจบหมดแหละขอให้บุญค่าบุญสูตรเด้อขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกป้องคุ้มครองตลอดไปหน้าที่การงานขอให้เจริญหงเฮงหาเงินหาค้ำขอใหอซื้อได้ขายมานทุกประการคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกป้องคุ้มครองแหละคุณพระท่านระคำจริง ส่บนบรรดาเฮลุหฮล้านอยู่ดีมีแห่งบุญค้าบุญสูเด้อพนะสาธุนะจุบ้างกสิได้จบคลิปไปเพียงสำนีเนาะพ่อแม่อ้อก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์จุบ้างเป็นบุญเป็นกุศลเอาบุญเอากุศลนำกันในค่ำคืนวันศิลป์นี่เนาะมือออกพรรษาบุญคาบุญสูทุกคนทุกท่านขอกล่าวคำว่าจเจริญพร